สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำเมนูคลีนๆในฉบับของดิฉันนะคะ วันนี้ก็จะทำการผัดผักนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสูตรนี้นะคะ เอาไปทำตามกันได้นะคะเพราะดิฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ และน้ำหนักก็กำลังลงแบบพรวดๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีฟักทองนะคะ แล้วก็จะมีพริกหยวก แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เพื่อเพิ่มโปรตีนอย่างหนึ่งนะคะ เราก็นำผักไปล้างนะคะ เพื่อที่จะมาหั่นต่อในขั้นตอนต่อไปนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาหั่นนะคะ เตรียมจานเพื่อที่จะใส่ในส่วนต่างๆที่เราหั่นลงไปนะคะ เพื่อในขั้นตอนการปรุงเนี่ยจะได้ง่ายต่อการหยิบใส่นะคะนี่นะคะดิฉันก็จะหั่นฟักทองนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ฟักทองเนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ฟักทองนี่ก็จะช่วยหลายๆอย่างเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทานแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ ฟักทองมีแคลอรี่น้อยมาก ต่อมานะคะก็จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเอ่อต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต่อมีผลประโยชน์ต่อผิวนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาหั่น พริกหยวกนะคะ พริกหยวกดิฉันก็เลือกเป็นพริกหยวกสองสีนะคะ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ ก็หั่นเป็นกลมๆหรือวงรีนะคะ พริกหยวกเนี่ยก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วย เพราะว่ามีกรดเป็นร้อนนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ พริกหยวกมันก็ไม่เผ็ดมากด้วยนะคะ เราสามารถทานได้ในอัตราที่เยอะๆเลย นะคะ เราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมการปรุงแล้วค่ะทุกคน นี่หน้าตานะคะ ดูสีสันสดใสสวยงามมาก ตั้งกระทะเลยค่ะ เปิดตัวดูดฝุ่นเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์ปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำมัน น้ำตาล น้ำปลานะคะ น้ำมันตัวนี้นะนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นน้ำมันที่กินกับสลัดนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ให้น้ำมันมันเดือดมันร้อน แล้วก็ให้กระเทียมหอมๆนะคะ เราก็ใส่ตัวฟักทองที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ เราใส่ฟักทองก่อนนะคะ เพื่อว่าฟักทองเนี่ยมันจะช้าต่อการสุกมาก มันจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เราก็คนๆๆๆไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทะแห้ง กันกระทะไหม้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะ ไข่ไก่เนี่ยมันก็จะมีโปรตีนนะคะ ทุกคนช่วยบำรุงความจำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ใส่ไปหนึ่งอย่างค่ะ เราจะก็ไม่ได้พูดว่าไม่มีผัดผักอย่างเดียวนะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนจนไข่ไก่สุกนะคะ พอไข่ไก่สุกได้ที่แล้วนะคะทุกคนเราก็มาใส่ผักสามสีที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักสามสีของเรานี่ก็มีหลายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ดูสีสันน่าทานนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมการปรุงค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็ใส่น้ำตาล ตัวนี้น้ำตาลศูนย์แคลอรี่นะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ แต่บอกอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าอย่ากินเค็มเยอะนะคะ ทุกคนมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ไตเราจะทำงานหนักนะคะ เมื่อก่อนดิฉันก็เป็นคนติดเค็มเหมือนกันค่ะ แต่นี้ก็ลดลงแล้วนะคะ แล้วก็ชิมนะคะทุกคน ชิมรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ แต่ขอว่าอย่ารสจัดนะคะ ดิฉันชิมแล้วรู้สึกว่ามันขาดเกลืออีกนิดนึงอะค่ะ ขาดความเค็มอีกนิดนึงนะคะ ก็เลยใส่เกลือลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็เช็คดูว่าสุกเลยหรือยัง ฟักทองเราสุกแล้วหรือยัง แล้วฟักทองเราสุกดีแล้ว เราก็เตรียมจานนะคะ แล้วก็เทเลยค่ะ ง่ายๆนะคะทุกคน ดูอาหารวันนี้ง่ายๆมาก มีประโยชน์ด้วยนะคะ หน้าตาก็จะคล้ายอาหารเม็กซิโคนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะทุกคน น่ากินใช่ไหม?